สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ เรื่องเล่าข่าวเด็ด นับถือหัวใจหนุ่มรปภ.โดนคนดูถูกสารพัด จนพลิกชีวิตมีบ้านมีรถ เฟซบุ๊กได้โพสต์เรื่องราวของนายนิวัฒน์ สอนศรีหนุ่ม เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยหรือรปภ.ระบุข้อความว่า ชีวิตรปภ.ไอ้ขี้ข้ามึงมันแค่ยาม มีตาหัดดูซะบ้าง บ้านกูราคาเป็นล้าน รถราคาเป็นแสน มึงจะมีปัญญาอะไร หากพูดถึงคุณค่าของคน พวกคุณวัดด้วยอะไร ทรัพย์สินเงินทอง ความร่ำรวย ความดี ความพยายามของชีวิต ชายหนุ่มรปภ.ที่ต้องเจอกับคำพูดไม่ดีต่างๆนานา แต่เขาก็พยายามอดทน และเก็บคำดูถูกเป็นแรงผลักดันให้กับชีวิต จนคำดูถูกเหล่านั้นกลับกลายเป็นแรงบันดาลใจ ทำให้เขาสามารถลุกขึ้นยืนด้วยตัวเอง ย้อนกลับไปในชีวิตของคุณนิวัฒน์เขาทำงานเป็นรปภ.มานานหลายปี ได้เงินเดือนประจำอยู่ราวๆ แปดพัน บาท เขาต้องเช่าห้องเล็กๆอยู่ในชุมชน แถวพระรามแปด ทุกๆเดือนพอได้เงินเดือนมา เขาจะส่งเงินให้แม่ที่อยู่ต่างจังหวัด และส่งเงินให้น้องที่ป่วยเป็นโรคออทิสติก โรคลมชักเพื่อเอาไว้รักษาตัว ส่วนคุณพ่อก็มีอาชีพรปภ.ทุกๆเช้าเขาจะตื่นนอนตั้งแต่ตีสี่ หุงข้าวใส่ถุงเพื่อนำไปกินประทังชีวิตที่ทำงาน ขี่รถจักรยานยนต์ไปทำงานที่เขารัก พอตกเย็นเขาก็จะรีบกลับมาที่ห้องเช่าเล็กๆ จัดเตรียมเสื้อผ้าเพื่อที่จะทำงานต่อไปในวันรุ่งขึ้น จนมาวันหนึ่งระหว่างที่เขาประจำอยู่ที่ป้อมยาม ก็มีรถยนต์คันหนึ่งมาจอดข้างๆป้อมแล้วตะโกนว่า เฮ้ยมึงเปิดประตูให้เร็วๆหน่อย ข้าจะรีบเข้าบ้าน ถุยมึงมันแค่ยามไอ้ขี้ข้า มึงเคยเห็นบ้านข้าไหม บ้านข้าราคาเป็นล้าน รถข้าราคาเป็นแสน มึงจะมีปัญญาอะไร ตอนนั้นผมก็ไม่ได้ว่าอะไร ได้แต่ตอบไปว่า ครับ ถึงแม้คำพูดของคนนั้น มันจะผ่านมานานหลายปี แต่ผมก็ยังจำคำพูดของคนนั้นมาคิดว่า สักวันเราต้องทำให้ได้ มาวันนี้ผมต้องขอบคุณผู้ชายคนนั้น ที่ทำให้ผมคิดได้จนมีวันนี้ ผมซื้อบ้านซื้อรถเป็นของตัวเอง ถึงบ้านมันไม่ใหญ่โตอะไร ถึงผมจะเป็นหนี้ แต่มันก็เป็นหนี้ที่ผมภูมิใจ ที่เราสามารถสร้างขึ้นได้ ด้วยน้ำพักน้ำแรงของตัวผมเอง นี่แหละครับชีวิตจริงของรปภ.คุณนิวัฒน์ที่เจอคำพูดดูถูกต่างๆนานามองอาชีพรปภ.นั้นต่ำต้อยเพียงใด แต่เขามีความตั้งใจความพยายาม จนสามารถมีวันนี้ได้ค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก ที นิวส์ อย่าลืมกดติดตาม พร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ